สวัสดีครับผม อยู่ผมนายหนุ่มexcavatorครับ พามาดู ทีมงานเสียนิงครับนี่ กูบิโก้ SK140 Super M ลุยงานหน้าฝนครับ ดินทรายครับ โอ้จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ แกะมาจากวรรณรักษ์แท็กเตอร์ แกะมาช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วครับ คนขับนี่คล่องมากครับเนี่ย ระดับอาจารย์แล้ว ใส่ห้าตักเลยออกตัวไป ลูกจี 0.6 รุ่นพิมพ์นิยมครับรุ่นนี้ ตักดินใส่หกล้อดำนี่วันหนึ่งไม่ต่ำกว่านู่นแหละครับ เกือบ200เที่ยวเลยครับ เอา ถอยไม่ตรง แกะมาที่แรกประมาณ 5,000 ชั่วโมงครับ ขุดสระเล็กๆครับ ความเร็วไม่ต้องพูดถึงครับเนี่ย สามตักแล้ว93 แรงม้ามิตซูบิชิ สี่สูบ Direct Injection ครับเนี่ย ใส่5ตักครับออกตัวไป ค่าเที่ยวก็200กว่าบาทครับแถวนี้ประมาณ220 บาท จอดรอรถดำ ฮะ ไปเข้ามาเจ้า ฮิโน่ มาดูครับว่าใส่กี่ตักครับ1ตัก โอ้ยดึงดินสบายๆนะครับ2ตัก3ตัก 4ตัก ความเร็วไม่ต้องพูดถึงครับโกเบโก้ดิ5ตักออกตัว ไป โอ้แกขับได้สะใจมากครับเนี่ย สมัยก่อนแกเล่นรถเก่าครับ แกมี Mark II สมัยก่อน ก่อนที่จะมาออกคันนี้นี่แกเล่น Mark II 100ครับ แต่บอกว่า ไม่ทันงานครับงานเยอะนะครับทีมงานนี้มีงานมีทำตลอดทั้งปีครับ แกไปขายคันเก่ามาแกะคันนี้มาครับนี่ แกะมาแถววรรณรักษ์แท็กเตอร์ครับแถวคลอง6ปทุมธานี เก็บเงินล้านได้ไปแกะใหม่มาเลยแกะ มือสองครับล้านกว่าบาทคันนี้ ใช้ไปเถอะครับ10 ปีนู่นแหละครับถึงจะได้ซ่อมครับเนี่ย เพราะว่า ซื้อรถเก่านะครับจะได้ซ่อมนะครับซื้อรถใหม่ก็จะได้ใช้งวดครับ แต่ถ้าซื้อกลางเก่ากลางใหม่นี่ก็ทั้งใช้งวดทั้งซ่อมนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็ ดินก็ค่อนข้างหายากครับ โอ้ ใส่ดินโหดมากครับนี่ โอ้ อ๋อจะใส่ดินครับ ดูครับเสียวิ่ออกตัว ไปแล้ว ระหว่างรอรถดำเนี่ยแต่งขอบไปเรื่อยครับนี่ ธุรกิจรถขุดทุกวันนี้ก็ ค่อนข้างจะฝืดๆหน่อยนึงครับว่ารถเยอะครับตอนนี้ น้ำมันก็แพง ใครประหยัดต้นทุนได้ก็มีกำไรครับ แต่งทางให้รถดำ เอาหญ้ามาใส่หรือเปล่า โอ้ช่วงล่างยังเต็มนี่ครับนี่ โรลเลอร์7ตัว carrier 2ตัวครับใบแท็ก70เซน ไฟท้ายยังพิบพับพิบพับอยู่ครับนี่ เป็นรุ่นที่มือสองราคาไม่ตกนะครับ SK140 มือสองนี่ราคายังร้านขึ้นอยู่ครับนี่ นี่ครับ โซ่อะไรยังดีหมดครับเนี่ย มา นี่ครับสวดทรงเอวครับผม สุดจัดเลย SK140 Super MLC ครับมีมิชลิน5ตัวนั่งอยู่นี้ โอ้สาครับหน้าฝนครับสีประมาณนี้ครับนี่ เละตุ้มเปะ โอ้น้ำออกดีครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องนายหนุ่มexcavatorครับ นี่ก็สวัสดีครับ ไป